เวลาพักผ่อนช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งให้ให้เวลาช้อปปิ้งกันสิบนาที เปลี่ยนเสื้อหน่อยไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วไงแบบมันเบื่อแล้วอะ
เย้
อะไรของเขาวะ
ผมตบมือให้กำลังใจเขาเล่นเพลงให้ผมฟัง
ไปแต่งตัวเป็นซานตาคลอสดีกว่าวะ
ได้อะไรอะรางวัลไม่เห็นมีเลย
Cheers
อ่านี่ไงได้ดื่มคนละแก้ว
ไม่ลุกแล้วนอนยาวแล้ว
เขาเล่นดนตรีกันเนี่ย
If you insist. All right,
ขอแล้วนะ
give 'em what they paid for.
เนี่ย
ว้าว เกะละเกะเกะ
ดีเดี๋ยวเขาเล่นใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเราอ้วนอ้วนดูเรา
เกะละเกะเกะ
นี่ไงเป็นไงเป็นไง แดนเซอร์ต้องมา
เต้นโคตรน่ารักเลย
นี่ ต้องมีต้องมีหน่อย มึงต้องตอนเมาเว้ยเต้นตอนเมาเว้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์ เอออันนี้อันนี้ร้านเหล้าคุณแมน กิจการใช่กิจการคุณแมนเขามีร้านเหล้า
เออ
ร้านเหล้าเถื่อนไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มี
ขอเล่นเองเจ๊
ดูคุณมอสดิ นี่ไงตัวพ่อมดอ่ะ นี่มันว่ะ นี่ไงพ่อมดมีอยู่คนเดียวเห็นไหมนะหมวกขาวนะ ได้ดิ
แค่โซโล่อะ
นี่นี่นี่กองอยู่นี่มานี่สัตว์ลุกไปเลยเพื่อน กดไงอ่ะ
กด
ลุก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 
อาร์ สองไง
ลบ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 
เออมือกลองก็จะมาเอง แกะ
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเล่นท่านะเดี๋ยวดูเล่นท่า
แกะแกะ แกะแกะ
นี่ โอ้โอ้โอ้นั่งกินเหล้าอยู่ โอ้เมาอยู่
ไหนวะคุณโอ
แต่ละคนเนี่ย
ลืม
เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยในเกมยังไงตัวจริงอย่างนั้นเลยเฮีย ไอ้สัตว์ ตัวจริงตัวจริงถ้าเจอร้านก็นั่งกินเหล้าไอ้เฮียก็ก็โอ้ไปเอาเหล้านู่นนู่นเดินไปเอาเหล้ามาแล้ว
ผีคนจริง
เออคนนี้เขาก็กินเหล้าอย่างเดียว
เออเดี๋ยวก็ไปเอาเหล้ามากินบ้างดีกว่า ไอ้น้องไปไปพี่พี่ไปกินเหล้าบ้างแล้วเร็วเร็วเร็ว อยากได้กองแบบนี้มั่งว่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครั
มันไม่ใช่กลองเป็นเครื่องขูดขูดให้มันมี
บ
ไปซื้อดิ
เสียง
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ดนตรี
เอ้า
ับจบเพลงแล้ว
มันมันเป็นเครื่องมันเป็นมันมีที่ขูดขูดอะแล้วมันจะเป็นเสียงตามคีย์อะ
อยากเล่นอันนี้อ่ะ
เออ
แก้วเดียวเหวออะ
ได้
มา
แล้วเหล้าเหล้าใน
อันไหนอันนี้แรงเหรอ
เออในถังหมักน่ะแรง
เย็ดแม่มึงอันนี้มึงกินหัวเชื้อแล้วเนี่ยไอสัตว์ไม่ใช่แล้ว
ไหน ไหนตรงไหนใช่เหรอมันกินได้เหรอ
ไอ้เหี้ย
เออมันแรงกว่า
เนี่ยกินหัวเชื้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของไม่ยัง
เอ้ยจริงมะเนี่ย
อืม
ไม่รู้เลย
ผมว่ามาเปิดกินตรงนี้ประจำอะ
เฮ้ยผมไม่รู้จริง
นี่นี่กินหัวเชื้อ
วีคมูลชาอ๋อมันจะมีวีควีคก็คือกากสุด
คุณแมนเปิดไอ้ไอ้นี่ดิ อะไรนะ ไอ้ friendly fire ดิ ไปต่อยกันหน้าบาร์ดีกว่า
โอ้ยนี่มัน
โอ้ยก็ตบหัวผม
กาก
อย่ามายุ่งกับเขานะ
เฮ้ยหาเรื่องพี่ไอ้น้อง
เอ้ย
ขอโทษขอโทษขอโทษทีขอโทษทีไม่ว่ากันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาเก๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยว้าว
ก็เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอออย่ามาเก๋ากับพี่
เฮ้ยพี่โอ้โหพี่ผมขอโทษพี่มาทำผมเรื่องอะไรเนี่ย อืม
ตัวตบกระบาล
เมื่อกี้แม่งมุกชาลีแชปปินชัดๆเลย
แล้วนี่มันจะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เดินตบ ตบคุณโอ เอาว่ะได้ตบคุณโอก็วันนี้เลยเออขอสักทีนี้อุ้ย
มึงตบใคร มึงตบมั่วซั่วเหรอ
ขอสักที
โอ้ย โทษครับพี่
ตบแม่งหมดนะจังหวะนี้
อ้าวแล้วคุณแมนทำอะไรผมเนี่ย
โอ้ยกด
อืม
กดกระตุย
เอา
อุ้ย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 ผมไม่ยุ่งครับ
เฮ้ยทำไงไอ้ก่อนไงวะไอ้ก่อนไงวะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เฮ้ยน้องน้องใจเย็นน้องเมาแล้วนะ น้องเมาแล้วเอ้ยใคร อุ้ยทำอะไรอ่ะ
กอดแล้วตบมากอดแล้วตบ สนุกเกิน
ใจเย็นนะน้องพวกกันพวกกันโอเค เบาๆ
เออเออเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเออ
เอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งน้องเมาแล้วนะน้องน้องไปเคลียร์ตัวเองก่อนไหม
อะไร เออ
เอาเอาเฮ้ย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 
ตบทีไปแล้ว
เอา กูว่าเปิด friendly fire เดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
ไปมาต่อย
แต่ว่า
ก่อนก่อนก่อนออกขออีกคลิปนึง
กันข้างนอกดีกว่า เฮ้ยโคตรเบาเลย ต่อยกันเปล่า
ขโมยหมวก
ต่อยกันเปล่า
เฮ้ยต่อยกันมันไม่มันอ่ะ
ไม่เอาอยากมาตี
ต่อยกับคุณมอส
เออเอาวะสวนมาเอาสวนเอาสวนไอ้แค่ต่อยพี่
เย้ใครมันยิงวะสัตว์
ระเบิดไง
ไอ้
รถสวนเอาวะลูกผู้ชายคนละบัตรมาคนละบัตรไอ้คุณบ้านไอ้คุณบ้านวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยระเบิดมา วิ่งไม่ทันไอ้สัตว์